พี่ ร้านปิดแล้วครับ
กูต้องช่วยมึงปิดไหม มึงบอกกูไหม
อ่ะไม่บอกจะรู้เหรอ
เอาไอ้แก้ว
เมื่อกี้ก็เห็นพูดอย่างนี้
แก้วสุดท้ายแล้ว
เอาแบบนั้นอีกช็อตหนึ่งค่ะ
โทษครับ
มึงก็เดินไปนิดหนึ่งอะได้ไอ้เวน
พี่มาร์ค
โอ้ย จำชื่อผมได้ด้วยเหรอครับ
พี่จำพี่เอกได้ปะคะ
ได้ครับ
เขาตายแล้วค่ะ ตายในบ้านคริสด้วย ตายซะได้ก็ดี
ตายซะได้ก็ดีแล้วครับ
ใช่ค่ะ ตายซะได้ก็ดี เพราะถ้ามันไม่ตายคริสคงไม่มีวันรู้ว่ามันมีเมียอยู่แล้ว
โอ้ แค่เลยเหรอ
ผู้ชายเป็นแบบนี้หมดเลยค่ะ
เออแบบไหนครับ
โกหก หลอกลวง ทำทุกอย่างเพื่อจะได้มาแค่ แค่เซ็กอะ
มันมันก็ไม่ได้เป็นทุกคนหรอกครับ
พอกันทีความหลงความรักมันคงไม่มีในหัวใจของผู้ชาย ต่อไปนี้คริสจะคิดแบบที่ผู้ชายคิดบ้าง
คิดแบบไหนครับน้องคิด
ก็คิดแต่เรื่องเซ็กไงคะ ความรักความเลิกช่างแม่ง
เออ พี่ว่าน้องคิดใจเย็นก่อนดีกว่านะ
เย็นที่อะไรคะพี่ ไม่มีความรัก เราก็ไม่ต้องเจ็บปวด
ผู้หญิงจะไปคิดแบบผู้ชาย มันไม่น่าจะเหมาะนะครับ
ทำไมคะ เรื่องเซ็กเหมาะกับผู้ชายอย่างเดียวเหรอคะ
ก็ไม่ใช่แบบนั้น
ไม่ใช่แบบนั้นแล้วมันเป็นแบบไหน เอากันมันก็มันเหมือนกันไม่ใช่เหรอคะ
เออ มันก็มันเหมือนกันแหละครับ แต่ถ้าผู้หญิงคิดเรื่องเอาอย่างเดียว มันก็จะกลายเป็นผู้หญิง
ผู้หญิงอะไรคะ
ผู้หญิงไม่ดีไงครับ
สองมาตรฐานเห็นเห็น แล้วไงคะถ้าคริสเป็นผู้หญิงไม่ดี ผู้ชายจะไม่เอาคริสหรอ แม่งก็เอาอยู่ดี แต่พี่ไม่เอา
เออ ไม่เอาครับ
จริงเหรอคะ
จริงครับ
เพราะอะไรคะ
ก็เพราะว่าพี่รักคิดด้วยความจริงใจไงครับ อย่าเพิ่งเสือกตอนนี้
พี่มาร์ค พี่มารักคริสตั้งแต่ตอนไหน
ตั้งแต่ครั้งแรกที่พี่เห็นคิดที่โรงเรียนสอนเต้นรำ
นานยังคะ
ก็ไม่นานมากครับ แต่ก็นานพอที่จะรู้ว่า รัก ครับ
นี่พี่ไม่ได้โกหกคริสใช่ไหมคะ
ไม่ครับ
แล้วพี่มาร์กอยากได้ความรักจากคริสไหมคะ
นั่นคือสิ่งที่หัวใจของผู้ชายอย่างพี่ต้องการ
ถ้างั้น พี่มาร์คต้องเอาคริสก่อนพี่มาร์คถึงจะได้หัวใจคริสไปค่ะ
คืนนี้ยาวแน่ๆขอเลี้ยงเลยแล้วกัน
เหี้ยต้องพลาดสักวันนึง โดนหน้าเขาจะกระทืบแม่งให้ นี่น้องคิดอยากจะลองใจพี่เท่านั้นใช่ไหม
ไม่ค่ะคริสซีเรียส ตกลงพี่จะเอาหรือไม่เอาคะ
พี่เอาไม่ได้ครับ
คริสสวยไม่พอคะ
น้องคิดสวยมากครับ แต่ถึงจะสวยยังไงก็แล้วแต่ พี่ก็เอาไม่ได้ครับ
โอ้แม่เจ้า
นี่พี่คิดแบบนี้จริงๆเหรอคะ
อย่าตัดสินผู้ชายทั้งหมด ด้วยผู้ชายเลวๆเพียงคนเดียวนะครับน้องคิด
หล่อสุดๆสุภาพบุรุษโคตรๆยูคู